กลับมาที่บริเวณซากอาคารคอนโดมิเนียมสูงหกชั้นพังถล่มลงมานะคะขณะนี้ที่บริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ที่รังสิตคลองหกย่านธัญบุรีได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่จากหลายๆหน่วยกู้ภัยระดมสรรพกำลังกันเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะด้วยความหวังว่าจะช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมอย่างน้อยจากจุดที่ดิฉันยืนอยู่เห็นการเร่งทำงานในสองบริเวณนะคะจุดแรกที่เห็นอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่กำลังมุงกันก็คือความพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งที่ส่งเสียงร้องมาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ความช่วยเหลือก็คือพยายามที่จะส่งสายออกซิเจนเข้าไปเพื่อที่จะช่วยประคับประคองในการหายใจนะคะเป็นความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังมุงอยู่และค่อยๆดึงร่างของผู้ชายคนนั้นออกมาค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะทางด้านขวามือของดิฉันก็คือภาพของเจ้าหน้าที่ที่กำลังพยายามที่จะเร่งค่อยๆนำซากปรักหักพังซากของชิ้นส่วนอาคารที่ถล่มลงมาค่อยๆนำออกมาทีละชิ้นก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีที่แล้วได้เห็นภาพของรถเครนยกคานขนาดใหญ่ออกมานะคะเป็นความพยายามที่จะช่วยลดน้ำหนักของซากอาคารต่างๆที่พังลงมาเพราะว่าเป็นความเชื่อของเจ้าหน้าที่นะคะว่าขณะนี้ยังมีผู้ที่ติดอยู่ภายในซากอาคารเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือทุกอย่างจะต้องทำด้วยความระมัดระวังและให้กระเทือนกับผู้ที่ติดอยู่ข้างในให้น้อยที่สุดค่ะ หันไปข้างหลังนั้นได้เห็นภาพของอาคารคอนโดมิเนียมสูงหกชั้นซึ่งเป็นอาคารที่สร้างเสร็จแล้วก่อนหน้านี้ ภาพของอาคารที่พังถล่มลงมาในวันนี้ถ้าเสร็จสิ้นก็จะมีหน้าตาแบบนั้นนะคะแต่วันนี้ภาพแบบนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าได้เห็นอาคารที่พังถล่มลงมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ขณะนี้บรรยากาศที่เกิดขึ้นก็คือความวุ่นวายการระดมกำลังของเจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนทหารตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเพื่อที่จะเร่งทำงานคาดว่าคืนนี้ก็คงจะต้องดูแลพื้นที่เร่งทำงานกันตลอดทั้งคืนนะคะภายใต้เวลาที่จำกัดเพราะว่ายังมีผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารที่พังถล่มลงมาค่ะสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมการทำงานของเจ้าหน้าที่ความเคลื่อนไหวว่าจะมีผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมอย่างไรติดตามกันในข่าวภาคดึกของไทยพีบีเอสค่ะสำหรับช่วงนี้ก็คือทั้งหมดของที่นี่ไทยพีบีเอสจากจุดเกิดเหตุที่อาคารคอนโดมิเนียมสูงหกชั้นพังถล่มลงมาค่ะบริเวณรังสิตธัญบุรีรังสิตคลองหกค่ะสำหรับช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินและทีมงานที่นี่สวัสดีค่ะ